นี่นะครับ การ unwrap ของตัว ยู วี ของเราก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ ยู วี unwrap ตัวโมเดลของเรากันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมโมเดลที่เราจะทำการ wrap ยู วี นะ คลิปนี้มันจะใช้เป็นโมเดลตัวนี้ละกัน หลักการของ ยู วี unwrap นะครับ ก็คือการที่เราเอาตัวโมเดลของเราเนี่ยจัดเรียง polygon ให้ลิงก์กับภาพที่เราเตรียมเอาไว้ เดี๋ยวจะลองทำพร้อมกับอธิบายไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราก็เตรียมหน้าจอของเรานะครับ ก็แบ่งหน้าจอเป็น สาม หน้าจอแบบนี้นะครับ หน้าจอที่สองเนี่ยให้เลือกเป็น ยู วี Editor แล้วก็หน้าจอที่สามนะครับให้เป็น Image Editor การแสดงผล texture นะครับ เราก็ต้องปรับ Viewport ให้เป็น Viewport Shading นะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับให้เราสร้าง texture ขึ้นมา สร้างจาก ยู วี Editor ก็ได้ หรือว่าสร้างจาก Image ก็ได้นะครับ ให้เราเลือก New แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ อันนี้ผมใส่เป็น texture cat ศูนย์หนึ่งแล้วกันนะครับ ขนาดก็จะเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณหนึ่งพันยี่สิบสี่ ถ้าเราใส่ขนาดตรงนี้เยอะนะครับ รายละเอียดของตัวโมเดลของเราก็จะยิ่งเยอะขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าก็จะหนักเครื่องหน่อยนะ Color ให้เป็นสีขาวแล้วกัน ก็กดสร้างได้เลย เปิดในส่วนการใช้งานนะครับ Image Editor เนี่ยก็ใช้อันเดียวกันนะครับ texture cat ศูนย์หนึ่ง ตัวโมเดลของเรานะครับ ก็ต้องลิงก์กับ texture นี้ด้วยเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวผมลบใหม่นะครับ ลองบวกแล้วก็ new ขึ้นมาตรง base color ตรงนี้นะ ให้เลือกเป็น image texture แล้วก็ให้เลือกเป็น texture cat นี่นะครับ เหมือนกันแบบนี้นะ ทีนี้ตัวโมเดลของเรานะครับ ก็จะลิงก์กับตัวภาพที่เราสร้างเอาไว้ ตัว image texture ตรงนี้นะครับ ให้เราเซฟเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ ในการเลือก image แล้วก็ save นะครับ กด save image ไป ทีนี้นะครับเรามาจัดการในส่วนของ ยู วี ของตัวโมเดลกันนะครับ เลือกตัวโมเดลแล้วก็เข้าไปที่ edit mode ตัวโมเดลของผมนะครับ ตัวนี้เนี่ยยังอยู่ในส่วนของการ modify อยู่นะครับ ก็มี mirror กับ subdivision ด้วยนะครับ จริงๆแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าใช้การ modify นะครับ มันก็เลยออกมาเนียนแบบนี้นะ วิธีการทำ ยู วี เราก็เลือก polygon ของเราทั้งหมดนะครับ ในการ select all เลือก ยู วี unwrap ตัวนี้นะฮะอ่าพอทำเสร็จแล้วนะครับ การแสดงผลของ ยู วี นะครับ ก็จะมาปรากฏอยู่ที่หน้าต่าง ยู วี Editor ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Image Editor ทีนี้เราก็สามารถ paint ได้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลอง paint ดูนะ ก็ลองใส่สีดูนะครับอลองเป็นสีน้ำเงิน นี่นะ หรือจะ paint ในโหมด Texture Paint ก็ได้นะครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็ลองเปลี่ยนสีดูนะฮะแต่ว่าการจัดรูปแบบของ ยู วี นะครับยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ในการจัดวาง ยู วี นะครับในแบบ auto เนี่ยก็จะมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น unwrap ปกตินะครับ แล้วก็ Smart ยู วี Project ลองเลือกดูนะครับ นี่มันก็จะแตกกระจายการจัดเรียงนะครับของ Polygon ของเรานะครับ อันนี้ก็จะกระจายแบบทั่วถึงนะ แบบนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่า Polygon เนี่ยกระจายแล้วก็สามารถ paint ได้ง่าย แต่ว่าเวลาส่งออกไป paint ที่โปรแกรมอื่นเนี่ยอาจจะงงหน่อยเพราะว่าไม่รู้รูปร่างว่ามันเป็นยังไงนะ แล้วก็ลอง unwrap วิธีอื่นนะครับ Light Map Pack อ่ะก็จะเป็นแบบตารางสี่เหลี่ยมเกือบหมดเลยนะครับแบบนี้ อันนี้ก็จะใช้พื้นที่ของภาพ texture ได้อย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ยากอยู่ดีนะครับ Follow Active Quad ก็ยังเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แต่ว่ากระจายล้นไปหน่อยนะครับ Cube Projection ก็ต้องเลือกตามความเหมาะสมนะครับ ถ้าเป็นโมเดลทรงเหลี่ยมอันนี้อาจจะดีก็ได้ Cylinder Projection ถ้าโมเดลเป็นทรงกระบอกอันนี้ก็จะดีนะครับ หรือ Sphere Projection นี่ก็จะเป็นการจัดเรียงของทรงกลมนะครับ Project from View อันนี้ก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือว่ามันจะจัดเรียง polygon นะครับตามมุมมองที่เราเห็นเลย ถ้าผมมองด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือก Project from View การจัดเรียง polygon ก็จะก็จะเป็นตามแบบมุมมองที่เห็นเลยนะครับ ถ้าเป็นโมเดลที่เรามีต้นแบบด้านข้างทำผิวแบบไวๆลูกปลาอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากนะครับ ต่อไป Project from View Bond นะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆ Project from View เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นการขยายแล้วก็ชิดกับพื้นที่ของภาพของเรานะครับ อ่าก็จะใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพขึ้น โอเค พวกนี้ก็จะเป็นการสร้าง ยู วี แบบ auto นะครับ ต่อไปการสร้าง ยู วี แบบ manual นะครับ แบบที่เราต้องการนะครับ ก็คือเราต้องกำหนดเส้นนะครับ ที่เป็นตัวตัดผิวนะครับ เหมือนลอกหนังออกมาเนี่ย ให้เปิดได้มากที่สุด เพื่อที่จะใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของพื้นที่ texture ตัวนี้นะ ก็ต้องดูว่าโมเดลของเราเนี่ยเป็นรูปแบบไหนนะครับ จะตัดแบบไหนถึงจะเหมาะสมนะครับ วิธีการกำหนดเส้นแบ่งหรือว่าเส้นตัดเนี่ยเขาเรียกว่า mark seam นะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเลือกพื้นที่ที่เราจะทำการ mark seam นะครับ แบบนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะตัดส่วนคอออกก่อนนะครับ แล้วก็ลอง mark seam ดู นี่ก็จะเป็นเส้นสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะตัดในส่วนของหางออก แล้วเวลาหางที่ตัดออกมานะครับ ก็ต้อง ก็ต้องแบ่งออกมาด้วยนะครับ แบบนี้ ก็เลือก mark seam ไป แล้วก็ช่วงหัวนะครับ อันนี้ผมจะให้เพ้นต่อเนื่องนะ เราก็มาตัดแหวกในส่วนของข้างหลังออก แล้วก็ในส่วนของหูด้วยตรงนี้นะครับ ก็ทำการ mark seam ด้วยนี่นะฮะ แล้วก็ช่วงใต้ท้องตัวตรงนี้นะฮะ ก็ตัดแบ่งไปด้วยเลย ช่วงขานะครับนี่อ่ะเดี๋ยวลองเท่านี้ดูก่อนนะครับ แล้วก็กด select all แล้วก็เลือก ยู วี unwrap นี่นะฮะ ตัวโมเดลก็จะถูกแบ่งเป็นชิ้นๆ แบบนี้นะฮะ เวลาเราเลือกจัดการแก้ไขตัว ยู วี เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ edit mode นะครับ ก็จะมีเลือกจุดเส้นผิว แล้วก็เลือกเป็นชิ้นนะครับทั้งหมด แล้วก็สามารถทำการหมุนขยายปรับแต่งทรงต่างๆได้นะครับ คล้ายๆกับการจัดการใน edit mode เลยนะ อ่าก็ปรับให้ใหญ่ปรับให้เล็กได้นี่นะ จะสังเกตว่ามันเป็นบุ๋มๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการตัดให้มันคลี่ออกนะครับ มันยังเป็นตันๆอยู่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทำการ mark seam เพิ่มเข้าไปอ่ะแล้วก็กด mark seam แล้วก็ select all แล้วก็ลองดูผลลัพธ์อีกทีนะครับ กด unwrap นี่ ตัวโมเดลก็จะถูกแบ่งออกมาใหม่นะครับ ตามที่เราตัดออกมา นี่นะ ตัวขาด้านหลัง มันก็ไม่เป็นแหลมๆเหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวตรงนี้นะครับ พื้นที่ใหญ่ๆ เราก็สามารถหมุนจัดวางได้นะครับ จะได้ใช้พื้นที่ของตัว texture นะครับ ได้อย่างเต็มที่ สามารถย่อขยายได้ นี่นะครับ การ unwrap ของตัว ยู วี ของเราก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง paint โมเดลตัวนี้ดูนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นตัวอย่างการ paint โมเดลอย่างคร่าวๆนะครับพอเรา paint เสร็จก็อย่าลืมเซฟไฟล์ texture ที่เราวาดเอาไว้ด้วยนะครับถ้าขึ้นดอกจันตรง image แบบนี้นะครับแปลว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงภาพของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเซฟเอาไว้ด้วยนะถ้าเราเปิดไฟล์ภาพ texture ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ก็สามารถไปแก้ไขปรับแต่งกับโปรแกรมวาดอื่นๆได้นะฮะเอาละครับก็จบกันไปนะครับสำหรับการทำ ยู วี map แบบง่ายๆนะครับถ้าโมเดลของเรายิ่งละเอียดนะครับก็อาจจะต้องมีการทำ texture หลายชิ้นผสมผสานในรูปแบบของการโปรเจกต์ ยู วี แต่ละชิ้นแต่ละแบบนะครับให้เหมาะสมกับชิ้นงานของเรานั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ